การประปาส่วนภูมิภาคสาขาตรังประสานโครงการชลประทานตรังเตรียมพร้อมยกระดับน้ำดิบหากระดับน้ำในแม่น้ำตรังซึ่งเป็นแหล่งน้ำต้นทุนในการผลิตน้ำประปามีปริมาณน้ำต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด
นางกัญญากันตะปีติผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตรังเปิดเผยว่าการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตรังได้เตรียมแผนรับมือภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยหากระดับน้ำในแม่น้ำตรังซึ่งเป็นแหล่งน้ำต้นทุนในการผลิตน้ำประปามีปริมาณน้ำต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดทางการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตรังได้ประสานโครงการชลประทานตรังต่อท่อทางดูดน้ำดิบขุดลอกโคลนทรายบริเวณท่อทางดูดและทำฝายกั้นน้ำชั่วคราวเพื่อยกระดับน้ำดิบทั้งนี้หากเกิดภาวะวิกฤตอาจต้องลดกำลังผลิตประกาศลดแรงดันจ่ายน้ำประสานการประปาส่วนภูมิภาคสาขากันตังและสาขาห้วยยอดเชื่อมระบบจ่ายน้ำและประกาศแบ่งจ่ายน้ำเป็นพื้นที่เป็นเวลารวมทั้งหาแหล่งน้ำดิบสำรองพร้อมเตรียมรถบรรทุกน้ำจำนวนสองคันเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างไรก็ตามปัจจุบันระดับน้ำยังคงอยู่ในเกณฑ์ปกติและยังคงมีแหล่งน้ำดิบเพียงพอต่อการผลิตน้ำประปาพร้อมขอความร่วมมือให้ประชาชนได้ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าและประหยัดด้วยยยศพรนะคะไกรศรีสวทตรังรายงาน